ตอนนี้เนี่ย Bitcoin ทำ New High แตะไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งทุกคนอยากรู้ไหมครับว่ามันเป็นที่สาเหตุอะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ข้อแรกเลยนะครับ มาจากที่เงินจาก Spot อี ที เอฟ ในส่วนของฝั่ง บี ที ซี นะครับ ก็มีเงินไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะครับทำให้ราคาเนี่ยขึ้นนะ ส่วนข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของกฎหมายในฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งมีหลายกฎหมายนะครับที่กำลังจะผ่านในช่วงของปีนี้ ซึ่งทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยพุ่งขึ้นสูงขึ้น คนที่เป็นนักลงทุนสถาบันใหญ่ๆเนี่ยก็จะเริ่มมาลงทุนเพิ่มมากขึ้นครับ ส่วนข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของ Bitcoin Halving ในช่วงเมษายนที่ผ่านมานะครับ Bitcoin Halving เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือการที่ลดในเรื่องของ Supply ลงนะครับ แล้วก็เพิ่ม Demand ให้มันสูงขึ้น พอจำนวนมูลค่าของ Bitcoin มันลดลงเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ราคาเนี่ยพุ่งสูงขึ้นเป็นธรรมดาครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับก็คือนักลงทุนสถาบันส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาเล่นเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมีความเชื่อมั่นมากขึ้น นี่คือสาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ทำให้ Bitcoin ราคาสูงขึ้นเลย เพราะเงินของนักลงทุนสถาบันเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากครับ และข้อสุดท้ายครับคือในส่วนของฝั่งดอลลาร์เนี่ยมีมูลค่าอ่อนค่าลงครับทำให้ Bitcoin เนี่ยพุ่งสูงขึ้นทะยานขึ้นฟ้าเลยนะครับ และนี่คือ ห้า สาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ Bitcoin แตะ all time high ได้เองครับ